ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้คนไทยครึ่งประเทศอยู่ในป่าอยู่ในเขาฮิตเดินป่ากันเหลือเกิน แล้ววันนี้เราทุ่มทุนสร้างเพราะเราไปลาวใต้แบบไปเช้าเย็นกลับ เปิดวันมาที่ 10 โมงเช้าเราไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ปากเซ จากนั้นมุ่งหน้าตรงไปที่น้ำตกตาดตายิกเสือใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง แล้วเส้นทางนะคุณพี่เอ๋ยนึกว่า The Hunger Game เป็นแนว Survival เอาชีวิตรอดจากหลุมจากบ่อใครผ่านไปได้ก็คือเป็น winner เลย หลังจากฝ่าฟันเส้นทางมาอย่างยาวไกลเราก็มาถึงน้ำตกตาดตายิกเสือ เดินลงมาประมาณ 500 เมตร แล้วเราก็จะเจอกับวิวน้ำตกที่อลังการมากๆ คือตอนแรกเห็นในรีวิวรู้สึกว่ามันสวยก็เลยอยากมา แต่พอมาเห็นของจริงมันสวยมาก สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยเหมือนเทพนิยาย มีดอกไม้อยู่รอบน้ำตกคือสวยมากจริงๆ คลิปนี้ถ่ายเดือนตุลาน้ำจะเยอะแบบนี้เลย แต่ถ้าใครอยากได้น้ำน้อยๆ เห็นดอกไม้ชัดๆ ก็มาช่วงพฤศจิกาหรือว่าธันวาก็ได้ครับ แล้วทางเดินคือสู้ชีวิตมาก เพราะมันเปียกแฉะไปหมด จะเดินต้องระวังดีๆ เพราะว่าลื่นง่ายมาก เมื่อกี้คือเกือบหัวทิ่มไม่ได้กลับไทยเป็นผีเฝ้าน้ำตกไปในแง่นั้น ถ้าใครจะมาบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการขับรถ 2 ชั่วโมงมามากๆ แล้วตอนที่เราเดินลงมาน้ำตกเห็นคนที่เดินสวนขึ้นมาเขาเปียกกันเต็มเลยแล้วก็เอ้ยมันเล่นได้ด้วยเหรอวะ พอลงมาถึงข้างล่าง อ๋อ แค่ยืนเฉยๆ ไกลๆ ก็เปียกละอองน้ำคุณพี่เขาสะใจจริง แล้วดูเพื่อนผมสองคนนุ่น รับไอแบบเต็มๆ แล้วคือที่เห็นนั่งเครียดนี่ไม่ใช่อะไรนะ จะเดินกลับขึ้นยังไงวะ 500 เมตรขาแตกนั่นน่ะ